สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Seven Knights Rebirth ครับผม วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมารีวิวทีมที่ผ่าน สิบขีดสามสิบ นะครับ ซึ่งจะทำให้เราไปฟาร์มด่าน สิบเอ็ด ได้ ซึ่งมันเป็นผลที่ทำให้เราเนี่ย earn จัดๆนะครับ เพราะว่าจะได้ ruby เยอะมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ Pay to Win Top Up เติมเกมออนไลน์คุ้มค่า เติมเงินด่วนทันใจ ด้วยระบบเติมเงินอัตโนมัติ รวดเร็วทันใจในหนึ่งนาที พร้อมบริการคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok Dragonica Saga Ragnarok Online Landverse Ragnarok Rebirth Harry Potter Ragnarok Origin Ragnarok X Genshin Impact เข้ามาเลือกกันได้เลยครับ แล้วอย่าลืมสนับสนุนช่องด้วยการใส่ Code GAND ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ผมขอเสนอ UgPhone UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับ มือถือเครื่องนึงสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดคอมปิดมือถือปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ราคาเริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้เป็น เอ็ม วี พี นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็คเริ่มต้นเกือบสามเท่า ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ โอเคครับผมก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงต้องรีบผ่าน สิบขีดสามสิบ นะครับ เราไปดูกัน เพราะว่าพอเราผ่าน สิบขีดสามสิบ เนี่ยนะครับ เราจะไปเล่นด่าน สิบเอ็ด ได้เนาะ เราก็จะมาลงด่าน เอ่อ สิบเอ็ดขีดหนึ่ง นะครับ เพราะว่าเนี่ยตอนนี้ผมกำลังฟาร์มอยู่เห็นไหมนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับสามร้อยหกสิบ รอบเนี่ยครับเนี่ยได้ ruby มา พันห้าร้อย แล้ว ซึ่งนะครับเราสามารถมาซื้อ เอ่อกุญแจจากตรงนี้ได้นะครับ โดยใช้ ruby เนาะมันจะรีทุกวันนะครับ มันก็จะรีช่วงเช้านะ เราก็มาซื้อซื้อไว้เลยนะครับ ตรงเนี้ยกุญแจเนี่ยเวลาเราไปฟาร์มด่านเนี่ย คือนอกจากได้ตัวได้เงินได้ทองแล้วนะครับ คือได้หลายอย่างมาก แล้วก็ เอ่อ เราจะได้ ruby ด้วยเนาะ ซึ่งถ้าเกิดเราซื้อ buff ของมันเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยนะ เราซื้อ buff อี เอ็กซ์ พี นะครับ ซื้อ buff ทอง แล้วก็ซื้อ buff กุญแจเนี่ย ถ้าเกิดใครเล่นแบบว่าเป็นสายเติมแบบ เออรายเดือนอะไรเงี้ยเนาะ เติมกับ Pay to Win เนี่ยนะครับ เติมแพ็คเนี่ย Prism เนี่ยนะครับ เพชร เพชรเนี่ย คูณไปสักสองนะครับ ราคามันจะประมาณ สอง บาทนิดๆนะครับ เออสองบาทแปดสตางค์บ้างที่ผมคูณนะ ถ้าเกิดใครเติมกับ Pay to Win แล้วเติมแพ็คที่พันประมาณพันสี่พันห้านะครับ มันจะได้ประมาณเจ็ดร้อยกว่านะเนี่ยอย่างตรงเนี้ยนะครับ คุณเติมเนี้ยก็สองร้อยกว่าบาทใช่ไหมร้อยแปดสิบบาท อันเนี้ยร้อยสิบบาทนะครับ ถูกมากนะ ก็จ่ายเป็นรายเดือนไปนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะได้ buff อี เอ็กซ์ พี สิบเปอร์เซ็นต์ ไง ตรงเนี้ยแพ็คเนี้ยสำคัญนะครับ เพราะว่า พอเรามีแพ็คเนี้ยเราจะทำให้เราฟาร์มด่าน สิบเอ็ดขีดหนึ่งเนี่ยนะครับ เออฟาร์มจบที่ สิบเอ็ด รอบนะครับ พอเราฟาร์มจบ สิบเอ็ด รอบเนี่ยนะครับ เวลาซื้อกล่องเนี่ยเนาะมันก็จะคุ้ม ตอนที่กล่องมันราคา ห้าสิบ บี้ แปดสิบ บี้อย่างเงี้ยนะครับ เออมันก็จะคุ้มมากๆนะ เวลาฟาร์มเนี่ยเราจะได้กำไรนะครับ ไออย่าง ห้าสิบ เนี่ยได้กำไรอยู่แล้วนะ แต่อย่างสมมุติซื้อกล่อง แปดสิบ เนี่ยนะครับ กล่องนึงเนี่ย มันได้ หกสิบ แจใช่ไหม ซึ่งเราฟาร์มเนี่ย เอ่อ หกสิบ แจเนี่ย จริงๆอ่ะ เอ่อ มันก็ มันก็จะไม่พอเนาะ เพราะว่าเราต้องใช้ หกสิบหก แจเพื่อได้ แปดสิบ รูบี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าเราจะมีกุญแจที่ได้จากรายวันเนาะ ที่มันเด้งมาเองอยู่แล้ว แล้วก็มีกุญแจจากแผงนี้อีกนะครับ เออ มันก็จะทำให้เราเนี่ย เออ ฟาร์มคุ้มนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครเนี่ย ไม่อยากเสียรูบี้นะครับ ก็คุณก็ซื้อแค่รอบ ห้าสิบ บี้นะ คุณจะฟาร์มแบบได้กำไรเลย กล่องละ ห้าสิบอะ แต่กล่องละ แปดสิบ เนี่ย อาจจะแบบไม่ได้กำไรนะครับ อาจจะ ขาดทุนนิดหน่อย แต่ว่า เมื่อคำนวณกับอย่างอื่นนะครับ มันก็จะคุ้มอยู่ดี เพราะว่ารายวันเนี่ย เรามีกุญแจเด้งขึ้นตลอดอยู่แล้วนะครับ สำคัญคือไปฟาร์มด่าน สิบเอ็ด ให้ได้เนาะ แล้วก็เราจะได้เลเวลเร็วด้วยนะ พอเลเวลเร็วเนี่ยนะครับ มันจะไปอัพเลเวลแผนได้ เนี่ยแผนเลเวลยี่สิบเจ็ดอะทีมมันก็จะเก่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆมันก็ยากเหมือนกันนะ แต่ผมบอกเลยว่า สายฟรีเนี่ยก็ผ่านได้นะครับ อันนี้อันนี้สองร้อยหกรอบนะครับ สองร้อยหกรอบนะ นะครับ ได้ทองทั้งหมด เจ็ดแสนหก นะ ทองนี่มันใช้เยอะมากๆนะครับ ใช้เยอะมากๆ นี่เดี๋ยวยังไม่รวมขายอุปกรณ์พวกนี้อีกนะ เดี๋ยวต้องเอาไปขาย อ่า นี่นะครับ สิบขีดสามสิบ เนี่ยผมก็ยัง ยังไม่ได้เล่น ยังผมยังไม่ได้เล่นมือเนาะ ออโต้มา มันก็ยังไม่ได้เก็บดาวอีกเยอะนะครับ แต่ว่า มันต้องเก็บให้ครบ เก้าสิบ เลยอะถึงจะได้กุญแจผมก็ยังไม่รีบนะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บ ซึ่งอันนี้คือ ด่าน สิบขีดสามสิบ นะครับ อันนี้คือทีมที่ผมใช้ในการผ่านนะ เออ ก็จะเป็นแทโอนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นแทโอแบบว่า คือยังไม่ได้ทำคลาส ยังไม่ได้ อัพอะไรเลยนะ เห็นไหมดาวก็เป็นปกติ นะครับ ตอนที่ผมผ่านเนี่ย ใช้อุปกรณ์ สาม ชิ้นนะครับ ยังไม่ได้เจาะชิ้นที่สี่นะ ก็ผ่านแล้วนะครับ แล้วก็อาวุธก็ยังไม่ใช่อันนี้นะ ยังไม่ใช่อาวุธคริ คือคู่บนเนี่ย เซตบนเนี่ยใช่นะครับ แต่อันนี้จะเป็นอีกอันนึงเนาะ ตอนแรกผมยังฟาร์มไม่ได้ ก็คือเนี่ยเพื่อนๆไปฟาร์มวัวนะ วัววัวเจ็ดนะ ที่ผมทำให้ดูคลิปที่แล้วนะครับ เพื่อหาอุปกรณ์หกดาวมาใส่ให้แทโอนะครับ มันก็จะเป็นตัวแบกของเราเนาะ ถ้าเกิด ใครเนี่ยทำเนี่ยทำแบบเอ่อนักฆ่านะครับ อัตราคีสามสิบไม่สนป้องกันสิบห้าเนี่ยนะครับ ผมว่า น่าจะผ่านแบบโหดจัดๆเลยนะ มันน่าจะชิลมากนะครับ โจมตีเป็น สองพันสี่ร้อย แล้วตอนนี้นะครับ ตอนที่ผมผ่านตอนแรกยังไม่ได้เก่งเท่านี้ด้วยนะ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือลาเชลนะครับ ลาเชลเนี่ย ผมว่าคุ้มมากในการปั้นนะครับ เพราะว่าไปได้ทุกด่านเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตีมังกร ตีวัว หรือว่าจะเป็นพวกด่านดันท่าต่างๆ ผจญภัยคือลาเชลแม่งไปได้ทุกคอนเทนต์นะครับ เนี่ย อันนี้ผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนของให้นะ เนี่ย เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนนะ เพราะว่าตอนนี้ผมฟาร์มของมาได้แบบเยอะมากๆแล้วนะครับ คือเซตเนี่ยเห็นไหมสามารถเปลี่ยนให้ได้เลยแต่ว่ามันยังเป็นออฟป้องกันอยู่อะไรเงี้ยนะครับ คือออฟคีมันหายากนะ ผมออกมาเป็นป้องกันซะเยอะนะครับ ก็ต้องไปฟาร์มเพิ่มเนาะแต่ว่าผมเพิ่งไป สิบเอ็ดขีดหนึ่งได้นะ ช่วงนี้ผมจะหยุดฟาร์มวัวก่อน ผมจะมาฟาร์มกุญแจพวกเอ่อเอาเอาบี้เอาตัวอะไรก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเจาะลงเจาะรูให้หมดนะ ทีนี้นะครับมาดูตัวต่อไปนะครับ ก็คือลีน่านะครับ เนี่ยพวกเนี้ยก็คือไม่ได้ทำ C เลยนะครับ เนี่ยอันนี้ลีน่าก็สลับมาใส่ของ หก ดาวแล้วนะครับ บวก สิบสอง จริงๆมันบวกได้ถึง สิบห้า นะครับ แต่ว่ามันใช้เงินเยอะเนาะอันนี้ผมก็บวกเท่านี้ก่อน แล้วก็ตัวต่อไปก็เป็นอีวานนะครับ อีวานเนี่ยทำไปถึง ซี สาม แล้ว อีวานมันเป็นตัวพื้นม่วงนะครับ มันจะทำง่ายปั้นง่าย คือใช้คุ้มค่ามาก แล้ว skill เนี่ยผมอัปเกรด skill หมดแล้วนะครับ เออ มันก็จะโหดมากเนาะ เพราะว่าเนี่ยผลอัปเกรด skill เนี่ยเพิ่มพลังป้องกันนะครับ เพิ่มดูดซับโล่ เพิ่มเพิ่ม stun ให้เป็นสี่ turn เลยอย่างเงี้ยนะครับ โหดมาก แล้วก็อันนี้ตีธรรมดานะครับ อ่า แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ อ่า คือแบ็กโรดนะครับ ตอนแรกเนี่ย ตัวเนี้ยตำแหน่งเนี้ยนะครับ ผมจะใช้เป็นพวก เอ่อ คารอนอะไรอย่างงี้เนาะ หรือว่ายูอีเงี้ย คารอนผมมันแบบ ซี ห้า แล้วอะมันจะเป็น ซี หก แล้ว แต่ ซี หก แม่งโคตรโหดเลยนะครับ เพราะว่า ซี หก เนี่ยมันจะฮิวเป็นสามเป้านะครับ ฮิวเดียวเป็นสามเป้านะครับ แล้วมันฮิว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮิวโคตรแรงอะฮิวแบบทิ้งก็เกือบเต็มเลยนะครับ เก่งมากๆนะครับสำหรับ skill นี้เนาะ ก็เดี๋ยวเอามาใช้กันนะครับ เดี๋ยวก็คงได้ใช้ คือเหมือนกายผมเป็นเป็นแบบทีมอึดอะนะ แต่ว่า damage มันขาดไง ใช่ ผมก็เลยเอานี้นะครับ ส่วนส่วนแบ็กโรสเนี่ยผมก็ ซี สี่ แล้วนะครับ แบ็กโรสมันก็เป็นตัวพื้นม่วงนะครับ หาง่าย เนี่ยอาวุธผมยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ เวลามัน skill ที่ด่านวัวนี่มัน skill เป็นหมื่นนะ ใช้อาวุธอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนเลยก็ก็ผ่านได้เนาะ ก็ซึ่งจริงๆเราก็เปลี่ยนให้มันได้นะเนี่ย เนี่ย อันนี้มันก็ให้เป็นเซตป้องกันนะครับ แต่ว่าผมคือถ้าเกิดจะเอาหกดาวเนี่ย ผมไม่ไม่มีเซตคีให้มันเลยไงนะครับ เซตคีเนี่ย เออมันมีมันมีอยู่ชิ้นหนึ่งนะ มีอยู่ชิ้นหนึ่ง แต่ว่าเสื้ออาจจะยังไม่มีมั้ง เสื้อจะมีเป็นห้าดาวนะครับ อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนมาให้มันเลยแล้วกันนะครับ บวกสิบห้าด้วยนะชิ้นเนี้ย อ่าเนี่ยเสื้อห้าดาวผมต้องมีแบบออฟให้เลือกเยอะมากๆนะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวผมตีบวกให้มันสักนิดนึงนะครับ อ่า ค่าตีบวกก็โดนไปอีกแสนหนึ่งนะ อ่าโอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบ็กโรดนะครับ เนี่ย ซึ่งเห็นไหมก่อนหน้านี้คือทีมผมแบบผ่านแบบผ่านไปแล้วด้วยนะครับ ยังไม่ได้ทำของนะ เออ ซึ่งแบ็กโรดเนี่ยนะครับ มันสามมันทำมาตีวัวอยู่แล้วนะครับ ก็เลยทำมาเยอะนะ คือตัวเนี้ยทำคุ้มค่ามากเนาะ เพราะว่าเราต้องลงวัวนะ เพื่อลงไปฟาร์มของพวกเนี้ยอยู่แล้วนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็ได้คิสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า ซึ่งตอนจอง skill นะครับ เริ่มมาถึงเนี่ยนะครับ เราจะให้ลีน่า buff ก่อนนะครับ เราให้แทโอยิงสอง skill นะ เพราะว่า เออมันไม่จำเป็นจะต้องรีบลงแทโอไปก่อนเนาะ เพราะว่ามอนมันอึดมากนะครับ แทโอยิงไม่ตายอยู่แล้ว เรา buff ก่อนดีกว่า skill damage ไปจะได้คุ้มๆนะครับ อ่าเนี่ยมาเริ่มนะมาปุ๊บให้ลีน่า buff ก่อน เพราะว่าลีน่าเนี่ยมันจะ buff ให้ เราเนี่ย ตีแรงขึ้นแล้วก็ศัตรูเนี่ยแถวหน้าโดนลดเกราะนะครับเห็นไหม เนี่ยแล้วศัตรูมันเป็นแผนมันเป็นแผนแบบสี่ สี่ขีดหนึ่งอะนะครับ ก็คือโดนไปเลยสี่ตัวนี่นะครับโอ้โหโคตรแรงนะครับ โคตรแรงนะนี่ผมพอผมทำเพิ่มมาเป็นเซตคีสี่ชิ้นแล้วอะ มันก็เลยแบบโอ้โหคีกระจายนะครับ ดูดีครับ แรงมากนะ แล้วผมก็จะต่อด้วยแบ็กโรดนะครับ แบ็กโรดจะเป็นท่าหมู่นะอันนี้นะครับ แล้วก็ลบ buff ด้วย ไปนะครับ มันก็แบบ มันจะจะตายเต็มที่แล้วนะเนี่ย อ๋อแบ็กโรดมันมัน skill ไม่ได้นะครับศัตรูมันไม่มี buff ให้ขจัด แล้วก็ ใส่ นกฟีนิกซ์ไว้ นะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวก็ท่าเดียวแล้ว เนี่ย ชิลนะครับ แล้วก็รูดี้นะครับ เอ้ยไม่ใช่รูดี้ อีวาน อีวานจัดไว้ อีวานนะครับ แล้วอีวาน stun แล้วนะครับ เราก็ไม่ต้อง skill แล้ว เอา skill อัตโนมัติออกเลย ตีธรรมดาไป อันนี้กลางโล่ก่อนนะครับ กลางโล่ก่อน อีวานกลางโล่ เผลอๆผมผ่านสามดาวปะเนี่ยนะครับ เผลอๆจะผ่านสามดาวนะ เอ้ย ไอ อ่า นี่นะครับ แบ็กโรด แบ็กโรดก็แรงอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวต่อไปจะเป็น เอ่อ แทโอแล้ว เอ้ย buff มา buff มา เดี๋ยว buff ก่อน นะครับ สามท่าเนี่ยผมว่าน่าจะเจ็บหนักอ่ะ น่าอาจจะจบ โอ้เวลาเชลผมเกือบ เกือบไปนะ ล้มไปหนึ่งชีวิตนะครับ แทโอ นี่นะครับ สิบขีดสามสิบ skill ไว้ อย่าเพิ่งตายนะเพื่อน ตอนนี้จากนี้เราจะฮิวแล้ว โอ้โห ดูดิ แรงจัดนะครับ แรงจัด เอาฮิวหน่อย ฮิวหน่อย ฮิวหน่อยนะครับ โอ้ ลาเชลผมไปแล้วว่ะ สามดาวอดแล้วนะ เดี๋ยวลาเชลต้องไปทำของก่อนอะนะครับ แต่เนี่ยเห็นไหม ผ่านแล้ว หลักๆคือเรายังไม่ต้องจำเป็นต้องเก็บดาวเนาะ เพราะว่าของรางวัลจากการเก็บดาวครบอะมันก็ไม่ได้ดีอะไรมากนะครับ แค่กล่องกุญแจห้ากล่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาให้ผ่านพอเพื่อที่เราจะได้ไปฟาร์ม สิบเอ็ดขีดหนึ่ง นะครับ เพราะว่าด่าน สิบเอ็ดขีดหนึ่ง มันทำให้เราฟาร์ม เอ่อ แบบ สิบเอ็ด รอบนะ มันจะ มันจะฟาร์ม มันจะซื้อ ruby อ่ะ กล่อง ruby อ่ะคุ้มนะครับ ก็คือ ถ้าเราซื้อแบบ แปดสิบ เพชรอ่ะ มันจะขาดทุนแบบน้อยไง เนาะ เออ แต่ว่าถ้า ห้าสิบ เพชรอ่ะ ก็จะกำไรนะครับ อันนี้เราก็ผ่านแล้วนะ ก็ปล่อยมัน auto ไปเลยนะครับ เหลือตัวเดียว เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ ผ่านไปนะครับสำหรับ สิบขีดสามสิบ นะ เล่นไป หกสิบเก้า turn นะครับ คือเงื่อนไขมันก็ต้อง ห้าสิบ turn ด้วย แล้วก็ไม่ตายด้วยนะครับ ก็ยังขาด damage ขาดหลายอย่างเนาะ ต้องไป ทำทีมเพิ่มนะครับ แต่คร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะผ่านไปได้นะครับ อืม เนี่ย ทำของทำของให้มันนะครับ เนี่ย ผมยังไม่ได้เปลี่ยนของให้เลยเห็นไหม จริงๆอะนะครับ มันยังเก่งกว่านี้ได้อีกเยอะนะ โอเค คลิปนี้นี่ประมาณนี้แล้วกันนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมกับเกม Seven Knights Rebirth นะครับ วันนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ